อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สาธุค่ะ การนมัสการพระภิกษุสามเณรท่านผู้มีศีล ทุกคนทุกท่านพุทธบุตรพุทธสาวิกาทุกคนทุกท่านนะคะสาธุค่ะ นักเรียนครูปีสามด้วยนะคะโอ้อาจารย์ทากัน กันกันแดดนะคะทานาคากันแดดแล้วลืมมาออกหน้าตาก็เลยดูจะผ่องใสพิเศษ <laughs> นะคะตอนนี้ก็ได้เวลาเรียนของนักเรียนนักเรียนครูปี ปีไหนคะนักเรียน
ปีสามค่ะ
ปีสาม นะคะนักเรียนครูปีสาม ท่านผู้ชมนะคะที่ติดตามอาจารย์คงคุ้นเคยกับใบหน้าของอาจารย์แล้วล่ะนะคะ เพราะว่าอาจารย์ ทานาคาอยู่เรื่อยสำนักสร้างใหม่ นะคะสำนักสร้างใหม่แล้ว แดดเยอะ พอแดดเยอะก็ต้องทา กันแดดนะคะกันแดดแป้งนาคาเอาละค่ะนักเรียนเปิดหนังสือ เปิดหนังสือไวยากรณ์ อาจารย์อยากให้นักเรียนอ่านพร้อมกันก่อน นะคะเอาหนังสือมาให้นักเรียนอีกท่านหนึ่งด้วย เอาเล่มไวยากรณ์นะคะเอาเล่มไวยากรณ์ เราจะเรียนกันทุกวันนะคะช่วงสามโมง เก้าโมงเช้านะคะภาษาบ้านนอกก็ว่าสามโมงนะคะแต่ว่าภาษาในเมืองบอกว่าเก้าโมงเช้าจนถึงสิบโมงบางทีอาจจะไม่ถึงค่ะเพราะว่าถ้าอาจารย์พิจารณาแล้วว่าหัวสมองของนักเรียนอาจารย์ไปไม่รอดอาจารย์ก็อาจจะหยุดที่สามสิบนาทีก็ได้ นะคะ <laughs> เพราะว่านักเรียนครูปีสามของอาจารย์นะคะอายุน้อยที่สุดก็สามสิบห้า สามสิบหก นอกนั้นก็นะคะสี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ <laughs> ด้วยประการราชนี้เทินนะคะอาจารย์ก็สงสารสงสารนะคะแล้วก็ชื่นใจที่นักเรียนอุตส่าห์ตั้งใจเรียนคำสอนของพระพุทธเจ้าจากพระไตรปิฎกนะคะรอดพ้นจากปีหนึ่งปีสองมาจนกระทั่งถึงปีสามไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ เอาละค่ะกระดานใหม่โชว์กระดานใหม่นะทำห้องเรียนใหม่ตอนนี้ค่ะ อ่าฉะนั้นนักเรียนเปิดหนังสือ นะเปิดหนังสือสรรพนามที่หน้าเจ็ดสิบ สำหรับของนักเรียนก็จะเปิดย้อนกลับไปบางเล่มนะคะที่นักเรียนครูที่ได้รับแจกไปหนังสือที่คุณคุณแม่ยิ้มยิ้มส่งไปให้น่าจะอยู่ที่หน้าเจ็ดสิบเท่าไหร่คะ หน้าที่หกสิบเจ็ดไหมพี่แสง
เจ็ด เจ็ดสิบหกค่ะ
เจ็ดสิบหกอ่ะของพี่แสงเจ็ดสิบหกของอาจารย์เจ็ดสิบอ่ะแล้วของใคร ของใครหน้าที่เท่าไหร่คะช่วยบอกหน่อยเพราะว่ามันมีสามรุ่น นะคะ
ไหน
อ่ะของคุณช่อหน้าที่เท่าไหร่คะ
อมูศัพท์เหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะสรรพนาม
อ๋อสรรพนาม
อันนี้อัพยศัพท์
อืมอภัยศัพท์สรรพนาม
สรรพนามหน้าหกสิบสองค่ะ
หน้าหกสิบสองโอ้ยข่อยเนี่ยอยากตายอยากตาย ลูกศิษย์ข่อยไปคนละทางกับข่อยเนี่ย <laughs> หน้าหกสิบสองใช่ไหมคะ
ค่ะ
ตรงกันไหมคะ
สรรพนาม
ค่ะ
ค่ะหน้าหกสิบสอง
ย้อนกลับท่องจำอ่าหน้าหกสิบสองนะคะของอาจารย์อยู่ที่หน้าเจ็ดสิบฉะนั้นเนี่ยคือว่า อาจารย์มีนักเรียนหลายรุ่นนะคะหลายรุ่นเพราะสาเหตุว่า เรียนไปก็แท้งไปสุดท้ายก็นักเรียนก็ไม่ยอมแท้งกับอาจารย์สักทีนะคะก็กลับมาเรียนใหม่ด้วยเหตุนี้หนังสือก็เลยมีหลายรอบ ฉะนั้นหนังสือรอบแรกจะอยู่ที่หน้าเจ็ดสิบหนังสือรอบสองจะอยู่ที่หน้าหกสิบสองนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรา นักเรียนตรงนี้อาจารย์สอนไปแล้วแต่ตอนนี้ให้นักเรียนท่องจำ ท่องจำพร้อมกันไปก่อนนะคะท่องจำพร้อมกันไปก่อนค่ะเพราะว่าถ้าไม่ท่องจำก็จะทำให้นักเรียนเรียนไม่เข้าใจ เริ่มเลยค่ะอ่านพร้อมๆกับอาจารย์ไปเลยนะคะถ้าอาจารย์หยุดก็อ่านไปเรื่อยๆจนกว่าจะไปจบหมวดสรรพนามทั้งหมดนะคะ อ่านทุกหน้าเลย สรรพนามสรรพนามนั้นแบ่งออกเป็นสองคือปุริสรรพนามหนึ่งวิเศษณสรรพนามหนึ่งปุริสสรรพนามมีสามคือ ตะตุมหาอัมหาวิเศษณสรรพนามมีสองคือนิยมอนิยมนิยมมีสี่ศัพท์คือตาเอตาอิมะอมุอนิยมมีสิบสามศัพท์คือ ยะอัญญาอัญญาตาระอัญญาตามะปาระอาปาระกาตาระ
กาตามะ
เอกาเอกาจะสัพพะกิงอุภายะ วิธีแจกปุริสสรรพนามตาศัพท์ในปุงลิงแจกอย่างนี้เอกวจนะพาหุพัฒนาปฐมาที่หนึ่งโสเตทุติยาที่สองตังนางเต เนตติยาที่สามเต นะเตหิจตุถีที่สิบตัสสะอาสสะเตสังเตสานังเนสังเนสานังปัญจมีที่ห้าตัสสมาอัสสมาตัมหะเตหิฉัตถีที่หกตัสสะอัสสะเตสังเตสานังเนสังเนสานังสัตมีที่เจ็ดตัสสมิงอัสสมิงตามหิเตสุตาสับในอิทธิลิงแจกอย่างนี้เอกวจนะพาหูวจนะปฐมาที่หนึ่งสาตาทุติยาที่สองตังนางตา ที่สามตายะตาหิจถีที่สี่
ตาสาอาสาติสาติสายะตาสังตาสานังมันจะมีที่ห้าตายะตาหิสัตถีที่หกตาสาอาสาติสาติสายะตาสังตาสานังสัตมีที่เจ็ดตายังตาสังอาสังติสังตาสุ ตาสับในปุงสกลิงแจกเหมือนในปุงลิงแต่แต่ปัทมาที่หนึ่งเอกวจนะตังพาหุ
วจนะ
ตานิ ทุติยา พาหุตานิเท่านั้น ตุมหะท่านทั้งสองลิงแจกอย่างเดียวกันอย่างนี้เอกวจนะพาหุวจนะปัทมาที่หนึ่งตุตะวังตุวังตุมเหโว ทุติยาที่สองตังตะวังตุวังตุมเหโวตติยาที่สามตะยาตะ ตะวยาเตตุมเหหิโว จตุถีที่สี่ตุยหังตุมหังตะวะเตตุมหากังโว ปัญจมีที่ห้าตะยาตุมเหหิฉัตถีที่หกตุยหังตุมหังตะวะเตตุมหากังโว สัตมีที่เจ็ดตะยิตะวะยิตุมเหสุ
ท่องไปเรื่อยๆค่ะ
อัมหะข้าทั้งสองลิงแจกเป็นอย่างเดียวกันอย่างนี้เอกวจนะพาหุวจนะปัทมาที่หนึ่งอะหังมะยังโนทุติยาที่สองมังมะมังอังเหโน ตติยาที่สามมะยาเมอั เหหิโนจตุถีที่สี่ไมหังอัมหังมะมะมะมังเม อัมหากังอัสสมากังโนโนปัญจมีที่ห้ามะยาอัมเหหิฉัตถีที่หกไมหังอัมหังมะมะมะมังเม อัมหากังอัสสมากังโน สัตตมีที่เจ็ดมะยิอัมเหสุ วิธีแจกวิเศษณนาม นิยม นิยมานิยม
ยาศัพท์ใดในปุงลิงแจกอย่างนี้เอกวจนะพหุวจนะปฐมาที่หนึ่งโยเยทุติยาที่สองยังเยตติยาที่สามเยนะเยหิจตุถีที่สี่ยัสสะเยสังเยสานังปัญจมีที่ห้ายัสสมายัมหาเยหิฉัตถีที่หกยัสสะเยสังเยสานังสัตตมีที่เจ็ดยัสมิงยัมหิเยสุ
ศัพท์
เหล่านี้แจกเหมือนยาศัพท์อัญญะอื่นกับ
อันอัญญตระ
คนใดคนหนึ่งอัญญมะคนใดคนหนึ่งปาระอื่นอาปาระอื่นอีกกตระคนไหน
กตมะ
คนไหนเอกะคนหนึ่งพวกหนึ่งเอกะจะบางคนบางพวกอุภยะทั้งสองสัพพะ
ทั้งปวงกิงใคร
อะไร ยาศัพท์ในอิทธิลิงแจกอย่างนี้เอกวจนะพหุวจนะปฐมาที่หนึ่ง
ยายาทุติยาที่สองยังยาตติยาที่สามยายะยาหิจตุถีที่สี่ยัสสะยาสังยาสานังปัจจมีที่ห้ายายะยาหิ ที่หกยาสายาสังยาสานังสัตตมีที่เจ็ดยาสังยาสุยาศัพท์ในหน้าปุงสกาลิงแจกเหมือนปุงลิงแปลกแต่ปฐมาวิภัตเอกวจนะยังพหูวจนะญาณะทุติยาวิภัตพหูวจนะญาณิเท่านั้น กิงศัพท์ใครอะไรคงรูปกิงอยู่ แต่ในหน้าปุงสกาลิงปฐมาวิภัตทุติยาวิภัตเอกวจนะเท่านั้น กิ่งศัพท์ในปุงลิงแจกตามยาศัพท์อย่างนี้เอกวจนะพาหุวจนะปฐมาที่หนึ่งโกเกทุติยาที่สองกังเกตติยาที่สามเกนาเกหิจตุถีที่สี่
กาสะเก
สังเกสานังปัจจมีที่ห้ากัสมากัมหาเกหิ
จัตถิ
ที่หกกาสะไกสังเกสานังสัตมีที่เจ็ดกาสมิงกัมหิเกสุกิ่งศัพท์ในอิทธิลิงแจกตามยาศัพท์อย่างนี้เอกวจนะพาหุวจนะปฐมาที่หนึ่งกากาทุติยาที่สองกังกาตติยาที่สาม
กายะ
กาหิจตุถีที่สี่กาสากาสังกาสานางปัจจมีที่ห้ากายากาหิชัตถีที่หก
กา
สากาสังกาสานัง
สัตมีที่เจ็ด
กาสังกาสุกิ่งศัพท์ในหน้าปุงสกลิงแปลกจากปุงลิงปฐมาวิภัตทุติยาวิภัตเอกวจนะว่ากิงพหุวจนะว่ากานิเท่านั้น เอตาศัพท์นั่นในปุง แจกอย่างนี้เอกวจนะพหุวจนะปฐมาที่หนึ่งเอโสเอเตทุติยาที่สอง
เอตังเอ
นางเอเตตติยาที่สามเอเตนะเอเตหิจตุถีที่สี่
เอต
สะเอเตสังเอเตสานังปัจจมิที่ห้าเอตัสมาเอตัมหาเอเตหิ
สัตถิ
ที่หกเอตัสสะเอเตสังเอเตสานังสัตมีที่เจ็ดเอตัสมิงเอตัมหิเอเตสุเอตาศัพท์ในอิทธิลิงแจกอย่างนี้เอกวจนะพหุวจนะปฐมาที่หนึ่ง
เอ
สาเอตาทุติยาที่สองเอตังเอนังเอตาตติยาที่สาม
เอตายะ
เอตาหิจตุทิที่สี่เอตัสสาเอติสาเอติสายาเอตาสังเอตาสานังปัจจมิที่ห้าตายาเอตาหิชัตถิที่หกเอติ
สา
เอติสาเอติสายาเอตาสังเอตาสานังสัตมีที่เจ็ดเอตาสังเอติสังเอตาสุเอตาศัพท์ในหน้าปุงสกาลิงแจกเหมือนในปุงลิงแปลกแต่เอกวจนะพระปฐมา ปฐมาวิภัตทุติยาวิภัตเอตังพหุวจนะปฐมาวิภัตทุติยาวิภัตเอตานิเท่านั้นอิมาศัพท์นี้ในปุงลิง นี้เอกวจนะพหุวจนะปฐมาที่หนึ่งอายังอิเมทุติยาที่สอง
อิมัง
อิเมตติยาที่สาม
อิมินา
อเนนะอิเมหิจตุถีที่สี่อิมัสสะอัสสะเต
สัง
อิเมสานัง
ปัญจมีที่ห้า
อิมัสมาอิมัมหาอัสมาอิเมหิชัตถิที่หกอิมัสสะ
อาสา
อิเมสังอิเมสานังสัตมิที่เจ็ดอิมัสมิงอิมัมหิอัสมิงอิเมสุอิมาสับในอิทธิลิงแจกอย่างนี้
เอกว
นะพาหุวจนะปฐมาที่หนึ่งอะยังอิมาทุติยาที่สองอิมัง
อิมา
ตติยาที่สามอิมายาอิมาหิจตุถีที่สี่อิมิสามิสายาอาสาอิมาสังอิมาสานังปัญจมีที่ห้า
อิมายาอิ
มาหิชัตถิที่หกอิมิสาอิมิสายา
อาสา
อิมาสังอิมาสานังสัตมีที่เจ็ดอิมิสังอาสังอิมาสุอิมาสับในหน้าปุงสกลิงแจกเหมือนในปุงลิงแปลกแต่เอกาวจนะปฐมาวิภัตอิทางทุติยาวิภัตอิทางอิมังพาหุวจนะ วิภัตทุติยาวิภัตอิมานิเท่านั้นอามูสับนุน
ในปุงลิง
แจกอย่างนี้เอกาวจนะพาหุวจนะปฐมาที่หนึ่งอามูอามูทุติยาที่สอง
อามังอา
มูตติยาที่สามอามูนาอามูหิ
จตุถี
ที่สี่อามุสสาอามุโนอามูสังอามูสานังปัจจมีที่ห้า
อามุ
สมาอามุมหาอามูหิชัตถิที่หกอามุสา มุโนอามูสังอามูสานังสัตมีที่เจ็ด
อามุ
สมิงอามุมหิอามูสุอามูสับ
ในอิ
ที่ลิงแจกอย่างนี้เอกาวจนะพาหุวจนะปฐมาที่หนึ่ง
อามุอามุทุติยาที่สอง
อามุงอามูตติยาที่สาม
อามุยาอามุหิ
จตุถีที่สี่อามุสาอามูสังอามูสานังปัจจมีที่ห้าอามุยาอามูหิ
จติ
ที่หกอามุสาอามูสังอามูสานังสัตมีที่เจ็ดอามุสังอามูสุอามูสับในหน้าปุงสกาลิง ในปุงลิงแปลกแต่ปฐมาวิภัตทุติยาวิภัตเอกวจนะอาทุงพหุวจนะอามูนิเท่านั้น เก่งมากเลย นักเรียนปีสองนะคะเวลาท่องส่งอาจารย์ท่องแบบนี้เลยท่องแบบนี้เลยแล้วก็อ่านส่งในไลน์นักเรียนครูปีสามนะคะอาจารย์อยากได้ยินเสียงติดโควิดไม่ได้เห็นหน้าขอให้ได้ยินเสียงก็ยังดี ยังกับหนุ่มสาวคิดถึงกันเลยนะเนี่ย <laughs> อ่ะทีนี้เรามาดูนะคะที่ ที่เราเรียกว่าสรรพนามเนี่ยเพราะว่าเป็นคำใช้แทนอาจารย์ทวนให้คำใช้แทนเราไม่เรียกชื่อตรงๆนะคะเราไม่เรียกชื่อตรงๆแต่เราอ่าสมมุติอาจารย์พูดถึงพี่แสงแต่อาจารย์ไม่เอ่ยชื่อพี่แสง แต่อาจารย์จะบอกว่าเขาเออ เขาถ้าเป็นถ้าเป็นภาษาอังกฤษเป็นไงคะ her ใช่ไหม <laughs> เออถ้าเป็นผู้ชายเป็นไงคะ he เออ he he ไม่ใช่ใช่ไหม <laughs> เออนั่นแหละค่ะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นสรรพนามคือใช้เรียกแทน เรียกแทนทีนี้เวลาที่ เรียกแทนของผู้หญิงผู้ชายเขาก็จะแจกออกให้ผู้ชายก็จะเป็นปุงลิงผู้หญิงก็จะเป็นอิทธิลิงนะคะ อ่าถ้าไม่ใช่ผู้หญิงไม่ใช่ผู้ชายก็จะเป็นนปุงสกะลิงอ่า ทีนี้ในเวลาที่ตะศัพท์นะคะตะศัพท์ตรงนี้ อย่างโซอ่ะเห็นไหมนักเรียนเปิดไปที่อ่าถ้าเป็นของนักเรียนไม่แน่ใจว่าหน้าที่เท่าไหร่
หกสาม
หกสิบสามใช่ไหมคะ อย่างโซเห็นไหมคะ อ่าเวลาที่เราเราเขียนออกมาไอ้ ไอ้ที่เขียนนี่ไม่อธิบายอธิบายตัวอื่นก่อน <laughs> อ่ะโซขึ้นมา นำหน้าเลย โซ ชโน แปลว่าอะไรคะชโนอันว่าชนโส นั้นเห็นไหมคะเนี่ยโสชโนชโนอันว่าชนโสนั้นชโนเป็นไงคะสระโอเหมือนกันเลยลงปฐมาวิภัตติเอกวจนะ ถ้าเป็น อ่าถ้าเป็นสาถ้าเป็นเตล่ะ เต ชนา เป็นไงคะชนาอันว่าชนทั้งหลายเต เป็นไงคะเหล่านั้น เห็นไหมเหล่านั้นแปลว่าเหล่านั้น แปลว่าเตนั้นอย่างเงี้ยได้เข้าใจไหมคะอันนี้อาจารย์ทวนให้นะคะเพราะว่าเมื่อวานไม่ได้ทวนให้นักเรียนเบลอร์กันเป็นแถวเลยนะอ่ะทีนี้ เรามาเรียนกันค้างอยู่ตรงที่ศัพท์เตเมโวโน เห็นไหมคะ เราจะเจอบ่อยมากเวลาที่เราเข้าไปในพระไตรปิฎกเราจะเจอคำว่าเตคำว่าเมคำว่าโวคำว่าโน ฉะนั้นเตเมโวโนเนี่ย ทั้งสี่ศัพท์เนี่ยมาจากไหน มาจากตุมหาศัพท์กับ อัมหะนะคะมาจากไหนมาจากเนี่ยค่ะ ศัพท์สี่ศัพท์เนี่ยนะคะ